ครับอยู่ใน Revo ตัวใหม่เลยนะครับ Revo เอ่อ Rocco นะครับ นะแต่ตัวนี้ยังเป็นเกียร์ manual นะครับนะ ยังไม่ได้ยังเออยังเป็นเกียร์ manual แล้วก็แอร์ยังเป็นระบบออยังไม่ใช่ auto นะครับ เป็นระบบ manual นะครับนะ อันนี้พวกค่าต่างๆนะครับ สองร้อยกว่าค่านะครับ นะ อ่าที่ที่ ก็ค่าละเอียดอยู่แล้วนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ค่าหัวฉีดดูได้อยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือพวกค่าไอเนี่ย เอ่อเนี่ยพวกค่า target เนี่ย เป้าหมายแรงดันรางไอ้พวกเนี้ย เราผมแปลนะผมเข้าสู่แปลภาษาไทยนะครับ ใช้เวลาเนี่ยครับเพราะว่า เป็นเน็ต ตัวหนังสือมันเยอะนะครับ นะครับ ครับเนี่ยเป้าหมาย อี จี อาร์ ต่างๆนะครับ โอ้เน็ตเน็ตไม่แรงนะครับตรงนี้ ค่าเป้าหมายต่างๆนะครับเนี่ยสำคัญมากเลยครับตรงนี้ อันนี้เน็ตหลุดไปนะครับ เป้าหมาย วี เอ็น Turbo ครับสำคัญมากครับตรงนี้ครับ ก็เรามีระบบแปลตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับรองรับ พอกด back กลับไปครับ อันนี้ส่วนเครื่องยนต์นะครับ การสั่งกระตุ้นเราก็มีนะครับ กระตุ้น วี เอ็น Turbo Test Leak ตัดสูบนะครับ Special Function Crank ไอ อาร์ Learning หัวฉีดนะครับ Reset นะครับ ก็ตรงนี้ยังมันเป็นเป็นแอร์ระบบ manual นะครับ ก็ จะไม่มี air conditioner ในตรงนี้นะครับ นี่คือ Health Report ที่สแกนออกมานะครับ มี Cruise Control เอส อาร์ เอส Immo ครับ Central Gateway นะครับ โอเคครับ